รถอำเภอบ้านกวดมันเพียบ
อะไรปีเปิด
เล็กจ้อยไว้ตรงไหน นักสินชัยกัสลาได้ไหมเล็กจ้อย
นี่ไงก็เหล็กจ้อยไอ้ที่
ไว้นู่นเลยตรง
บ้านนะนะ ไม้มันปูมาแล้วนี่
ไปทางแกเด้อ
ลงมาอีกคนหนึ่งว่ะไม่
คนดีก่อสร้าง
เอ้ยเป็นเต็กใครเมียใครกินกุยข้าว
ก็มันทานเลย
ก็มัน
หัว
ต้องถ่ายดูหนูขึ้นเออเดี๋ยวไม่ได้ถ่าย
รถมาส่งไหม
มันง่ายจังเลยบ่อาย
บอมัน
เด้อหายแต่ระวังน่ะ
มันทรมานคนลงเนาะแม่นลงอิดดิ
นี่ไงช่างกำลังหาวิธีให้นั่นแตกแล้ว
แตก
ปากแตกแล้ว
ไว้ ปากแตกจะขาหักกันแล้ว
โอ้ยกลัว กลัวขา
กี่ท่อนยี่สิบเอ็ดท่อน
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ก้อยไอ้ตัวนี้ต้องก้อย แล้วเพื่อเอาเอาลงเอาที่เพจ มาใส่มัน เดี๋ยวให้มันบิดออกมานี่ก่อนว่ะ ไฟมันออกมานี่ก่อนอ่ะวางก่อน เอา
ไม่ไปแล้วที่มันมี
เอายกเลย เออเอาเลย เอาเลย เรียงไว้
ใช่ใช่แกคนเดียวไหม เดี๋ยวหมูให้
แกได้
ฮะ
ประกาศแล้ว
อุ้ย
หมุนเบี่ยงให้มันออกมาหน่อย
ไทยออสเตรเลีย อุ่นซาอุ
ดึงมาดูหน่อย ออกไปมายกเลย
อุ่นคู่แรกเลย ห้าโมงครึ่ง
เจ็ดท่อนเจ็ดท่อน
นะ นี่มือการลง
หันเลยเนาะ ล่างที่
ไป
ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งเดี๋ยวก่อน
เลย ตีมาก่อนนะตีมาเลย ตีมาสร้างมาเทือน เออไม่ดึงปั๊บ ยกตรงนี้แหละ
ก็จะเหนื่อยอะไรก็อยู่ข้างล่างเขาก็จะประโคง
มาว่ะ
ไอ้ตรงนั้นเมื่อกี้ก็มีแต่มันรู้ นั่นแหละอยู่ตรงนี้นิดหนึ่ง
ถ้ามันไม่ได้ก็โค้งเอา
เออเนี่ยตรงนั้นเห็นไหมเนี่ยเออนั่นแหละ มันก็
เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าสิบหกอ้าวทำไมแค่สิบหก
หกหก
แปด
หกห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม สามสิบหก มันยี่สิบ มันบอก
มาทีเดียวเคล็ด ไอ้จอนมาฟันงานเขาเคล็ดเลย
ทวี เดี๋ยวใจปั๊ม เดี๋ยวใจปั๊มฮอนเม็ดเดียว
แต่ไว้เนี่ยจะง่ายดอกทีบลงทีบลงเลย
ไม่ไงโอ้พี่ไหม
มันคือท่อท่อถ้าทีบลงหรือแตก
เม็ดเดียวสามคน ที่ถึงมาที่เออ
นี่แหละเอา
ฮะ
นี่แหละ
ตรงนี้ลงที่เราจอดรถงี้นี่
เอาสิ โหลปล่อยไปแล้วมันไม่เตะหรอก
นี่นะ
ผู้ใหญ่ก็จะให้ลงหรือเปล่า
ก็หนึ่งล้านบาทได้แก่
มันไม่เตะ
ถามก่อนนะพกปืนนะ
แล้วมึงนี่เอออย่าให้มันนี่วะ
เดี๋ยวมึงพากันไปขนออกเลยบ้านกูใครอนุญาตอือ
ว้าเหลือ
เอ๊ะหรือยังไง
เดี๋ยวยกไปคนเดียวพี่
เอาชนะ
พากันมาขนออกเดี๋ยวนี้เลย
ที่ไม่เมา
นี่นี่แหละผมจะเจอเจ้าภาพอย่างนี้แหละ อืมโอ้
มีอะไรเป็น
เริ่ม
โอ้ย เก่งนี้ออก
ตอนเย็นยางเต็มถังไหมนั่น
เต็มครับ
มันสวย
ออกแรงน้อย เดี๋ยว
ยักยักอะไรอ่ะ
ไม่รู้จะทำอะไรเจ๊
วัน
ไม่ถ้าถ้าอย่างนั้นนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเวลา
ลงลง
แต่ยังไงถึงไอ้นั่นนั่นนั่นมันมี